กลับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ก็วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมในคลิปที่สองแล้วกันนะครับสำหรับคลิปเครื่องบิน เครื่องบินที่ดัดแปลงมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่คลิปที่แล้วได้ได้ลงไป นะแยกส่วนไว้หมดแล้วรอบนี้ เพราะว่ามันเก็บไม่ได้นะ โอเคครับผม แบตก็มาถึงแล้วนะแบตมาถึงเรียบร้อยแล้วเราจะมาลองดูกันว่า วันนี้มันจะบินได้หรือเปล่านะครับนี่แบตมาแล้ว นี่ฮะ แบตมาละ มาถึงเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ส่วนหางที่แยกไว้ นะครับ ฟันเฟืองมัน หักไปสองซี่นะครับที่สั่งไปยังไม่มาอันนี้ยังเป็นอันเก่าที่หักนะข้างใน ฟันเฟืองข้างในมันหักไปนะฮะข้างในนู่นน่ะ น่าจะตรงมอเตอร์นะครับตรงนี้ ตรงนี้หักไป มันเลยเสียงจะดังๆหน่อยโอเคงั้นเราต้องมาประกอบกันก่อนนะ เดี๋ยวลองประกอบส่วนหางก่อนแล้วกัน เสียบปลั๊กก่อนฮะ ตามนี้เลย มันรอแบตนะครับก็เลยถอดเก็บไว้ อ้าวหลุดซะแล้ว นี่เป็นตัวอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นไฟเฉยๆนะครับไม่ช่างมันก่อน จะพังแล้วล่ะถอดเข้าถอดออกนะครับ ถอดบ่อยมาก โอเค ไฟหลุดซะแล้ว นี่ตัวไฟหลุดซะแล้ว ของมันถอดเข้าถอดออกหลายรอบนะครับก็ มีแหละชำรุดผุพังมีแน่นอน โอเคช่างมันก่อนครับเดี๋ยวไว้ค่อยทำไฟแล้วไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ <laughs> ส่วนแค่ความแรงของเครื่องมันเท่านั้นนะครับโอเคมาดูกันก่อนว่า มันจะติดหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะยังไม่ได้ลองเลยนะครับ โอเค กรอบหางก่อนแล้วกัน กรอบหางก่อนนะครับ อาจจะคับแคบนะครับที่ทายที่ถ่ายทำ เจาะจนพังหมดแล้วนะตรงนี้ตรงส่วนหาง ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนก็ไปดูก่อนก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ ก็บอกก็แค่แจ้งว่ามัน ได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์ ซึ่งก็สั่งมอเตอร์อีกตัวนึงมาเหมือนกัน ที่แรงไฟมันน้อยกว่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ที่ อ่า เป็นมอเตอร์ใหญ่ขึ้นมานะ มันก็เลย ทำให้แบตแบตเดิมมันไม่พอนะครับ นี่เรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เรามานั่นดู ต่อเชื่อมกับแบตดูนะครับ นี่แบตก้อนนี้ ต้องเราเก็บได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่น่าได้มั้งพอได้อยู่นะ ยัดยัดหน่อยนะครับ นี่ โอเค นี่ฮะ โอเค เราลองเชื่อมดู จะได้หรือเปล่า นี่โหมดนะครับ เปิด เชื่อมสัญญาณ ติดละ มาดูว่าจะติดหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่แบตมา ก็กะถ่ายเลยทีเดียว ดูกันครับ โอ้ติดนะครับ ติดนะ โอเค ติดนะครับ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ติด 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 เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้น่าจะ แค่นี้ก่อน ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ รอคลิปหน้าว่ามาบินชมกันว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ผมก็ขอ ไปต่อไฟก่อนแล้วกันนะ ไม่ต่อไฟก็หาที่ถ่ายทำก่อน เพราะว่า แถวแถวบ้านผมมันจะไม่ค่อยมีที่เล่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมา ถ่ายอีกคลิปนึงนะครับ ไว้ชม ไว้ติดตามชมกัน กับคลิปนี้ กับหอลำนี้ที่เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ นี่มอเตอร์ตัวนี้ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม มีทั้งฮอ มีทั้งรถ มีทั้งเครื่องบินนะครับ มีหมดเลยนะครับ โอเคครับผม ฝากคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน